พี สอง อารยธรรมจีนโบราณสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้
การบ้านประวัติศาสตร์ธรรมดากลับพา Jin กับ Tim ไปไกลกว่าที่คิด เด็กทั้งสองตื่นขึ้นท่ามกลางความอลังการของสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ พวกเขาได้พบปรมาจารย์ผู้ไขความลับของเหล่าทหารดินเผา เมื่อความจริงเริ่มอันตราย เด็กทั้งสองต้องหาทางกลับบ้าน ด้วยความกล้าหาญและมิตรภาพ พวกเขากลับสู่โลกปัจจุบันได้สำเร็จ และวันนี้เรื่องราวที่ไม่มีใครเชื่อกำลังจะถูกเล่าให้ทั้งห้องเรียนฟัง ประวัติการสร้างสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ ปรากฏบนพื้นหลังภาพเคลื่อนไหวของทหารดินเผา สุสานของจักรพรรดิองค์แรกแห่งจีน สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ คือสุสานของจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ ผู้รวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียวเมื่อ สองพันสองร้อย ปีก่อน การก่อสร้างสุสานเริ่มขึ้นตั้งแต่จิ๋นซีฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ใช้แรงงานมากกว่า เจ็ดแสน คน ใช้เวลาก่อสร้างนานหลายสิบปี กองทัพทหารดินเผาถูกฝังไว้เพื่อปกป้องจักรพรรดิในโลกหลังความตาย แต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะใบหน้าไม่ซ้ำกัน พบครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยชาวนาในเมืองซีอาน เป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ปัจจุบันสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นหนึ่งในมรดกโลกที่มีชื่อเสียงและยังมีพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ยังไม่ถูกขุดค้น เรื่องราวการผจญภัยของ Jin และ Tim ตอนอารยธรรมจีนโบราณอาจจะจบลงที่นี่ แต่โลกประวัติศาสตร์ยังมีอีกมากให้เราค้นหา แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์บอกเราด้วยนะว่าอยากให้ Jin และ Tim ผจญภัยไปยุคไหนต่อ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ